การสร้าง connection ที่หายากไม่สามารถหาทั่วไปโดยการที่ไปนั่งเดททีสองที แต่การสร้าง connection แบบที่ผมจะสอนวันนี้ 5 ข้อ
โอ้ย
ถ้าคุณทำได้คุณจะเข้าใจถึงคำว่า connection เลยว่าแท้จริงมันคืออะไร ข้อแรกนะฮะ คุณจะต้องเป็นผู้หญิงที่มีความเป็น feminine คือความเป็นผู้หญิง ความเป็นผู้หญิงมันมีพลังมาก ถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่มีความเป็นผู้หญิง และอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งที่สนับสนุนให้เขาเป็นผู้ชาย เหตุการณ์หลายครั้งที่แบบว่าผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้ไปเดทหรือได้อยู่กับคนที่เธอรักก็อยากจะทำทุกอย่างให้อะไรเงี้ย
อืม
แต่แบบกรุณาให้เขาทำในสิ่งที่ผู้ชายต้องทำจะดีกว่าแต่ไม่ได้ไปบังคับให้เขาทำนะ
อ๋อ อา
ผลักดันให้เขาทำเราให้เขาทำเนี่ย เราเลือกในสิ่งที่ผู้ชายอยากทำอ่ะหรือมันเป็นบทบาทที่ผู้ชายต้องทำข้อ 2 mindset ของคุณคือผู้หญิงที่มีจุดยืน ผู้หญิงที่เอาอยู่ในเรื่องของอารมณ์ และผู้หญิงที่ช่วยยกคนอื่นขึ้นมาด้วยมิใช่ผู้หญิงที่มีจุดยืนแล้วไปกดโดยเฉพาะคนรักของคุณ
อ๋อ
ส่วนผู้หญิงที่มี mindset แบบ princess หรือเจ้าหญิงคือ ผู้ชายจะมองว่า มันเยอะ
อืม
เรื่องจิตใจก็ต้องทำตามเขากินก็ต้องอย่างนั้นนั่นนี้ก็อยากได้ อันนี้ก็ห้ามทำอันนี้ก็ต้องมันเหมือนกับเป็นคนที่แบบเปราะบางจนเป็นภาระ
เหมือนกฎมันเยอะเหรอคะพี่จิ๊บ
เยอะไปหมดเลยพูดคำนี้ไม่ได้เนี่ยห้ามคิดแบบนี้ปฏิบัติต้องเป็นแบบนี้อันนั้นอันนี้คนอย่างเราต้องทำแบบนี้อย่างนี้ห้ามนะ
อืม
โทรมาต้องรับอย่างนี้อ่านไลน์ต้องประมาณนี้พิมพ์ไลน์คำนี้ไม่ชอบ
อืม
โอ้ย เป็น princess ข้อ 3 เป็นข้อที่ต่อเนื่องคือ เมื่อเขา ให้หรือทำหน้าที่ของผู้ชาย เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของเราแล้ว ห้ามลืมที่จะขอบคุณเขาอย่างสวยๆเด็ดขาด คุณคิดว่าเรายกมือไหว้ผู้ชาย เราขอบคุณผู้ชาย มันเหมือนอยู่ใต้ผู้ชาย ผมจะบอกให้ มันคือมนต์วิเศษที่จะตราตรึงหัวใจของเขา จนเขารู้สึกว่าเขาอยากจะให้ อยากจะทำให้คุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า
เออ <chuckles>
แต่ผู้หญิงที่เป็น princess คือ เธอต้องให้ฉันอยู่แล้วทำไมฉันต้องขอบคุณ
มันเป็นหน้าที่ของเธอ
มันเป็นหน้าที่ของเธอไม่ได้ มันไม่มีใครเป็นหน้าที่ใคร ข้อ 4 การอนุญาตให้ผู้ชายได้ในสิ่งที่เขาต้องการบ้าง เช่น เวลาส่วนตัว หรือไปใช้เวลากับครอบครัวเขาหรือเพื่อนเขาเนี่ย เมื่อผู้ชายเลือกจะทำแบบนั้น มีผู้หญิงหลายคนครับที่รู้สึกฝืนใจตัวเอง แต่ก็ต้องยอมปัญหาคือ
อืม
ผู้ชายรู้สึกได้ เมื่อผู้ชายรู้สึกดังนั้น เขารู้สึกว่าการที่เขาจะต้องไป มีความสุขอีกมิติหนึ่งกับเพื่อนเขาหรือกลับไปเยี่ยมครอบครัวหรือบางทีก็ลูกหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันเป็นความผิด ซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่ไม่ดีที่เกิดขึ้นในใจเขา หรือพูดง่ายๆคือเราไม่เข้าใจ
มีขอบเขตไหมคะพี่จิ๊บการอนุญาตให้เขาอยากทำสิ่งที่เขาอยากจะทำ
มีใช่ฮะขอบเขตมันย่อมมีอยู่แล้วแต่ว่า make sure ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย มันคือความสุขของเขา การที่เราให้ความสุขกับคนที่เรารัก ดีไหม เรายังต้องการเลย และข้อสุดท้ายอยากให้ผู้หญิงทุกคนออกไปหาความเบิกบานของชีวิตตัวเอง เช่น ไปกับเพื่อนสาว ไปกับ family หรือไปหางานอดิเรกอะไรทำแล้วเอาพลังงานความสุขตอนที่ตัวเองออกไปกลับมาใช้กับแฟน ส่วนใหญ่คือบางที เหนื่อยจากที่ทำงาน ทะเลาะกับคนนั้นเครียดจากคนนี้ แล้วทั้งผู้ชายผู้หญิงก็เป็นนะเหมือนเอาเศษเสี้ยวของขยะอารมณ์มาใช้กันที่บ้านนะมันเลยทำให้ที่บ้านหนักอะแต่ถ้าสมมุติว่าไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรให้คิดไว้เสมอว่าที่บ้านเนี่ยมันคือที่ที่เราอยู่กับคนรักของเรา อยู่กับคนที่เราอยากจะสร้างความมั่นคงด้วย บางทีเราอาจจะต้องออกไปชาร์จพลังอะไรบางอย่างเพื่อตัวเราเอง แล้วกลับมาใช้พลังด้านบวกกันในที่บ้านเท่านั้นนะครับ